โอเคกับสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ผมอยู่กับเกม The Sims 4 นะครับ กับภาค Growing Together นะจ๊ะ episode ที่เท่าไหร่แล้วก็ลืมละ ความสัมพันธ์ในครอบครัวแบบตบโบบะ ใช่ นะครับสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้มาทำ quest ของน้องคนนี้ดีกว่านะครับผม น้องเอมี่อันที่แล้วเราทำเสร็จแล้วนะครับผม โดยการปั่นจักรยานนะครับผม ตอนนี้ปั่นเป็นแล้วเดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรทำบ้าง ใช้ชีวิต 12 ชั่วโมง โดยไม่มีตัวชี้วัดอารมณ์เรื่องความต้องการที่เป็นด้านลบเลย ทักษะสติปัญญาถึงระดับ 6 จัดไปจัดไป มาเล่นกันมาเล่นกัน แต่ตอนหน้านั้นต้องให้น้องไปพักก่อนนะครับ มันเกิดน้องอีกกี่วันเนี่ย อีก2วันก็จะเกิดนะครับ อีก2วันน้องจะโตแล้ว เฮ้ย คุณพ่อนี่ก็ออกกำลังกายดีเหลือเกิน ดีมากดีมาก วันนี้เราจะเล่นคุณน้องเอมี่ยาวๆเลยแล้วกันนะครับ ว่างๆ ปะทางงานก็ไปน้องพักก่อนนะลูกนะ อ๋อกลายเป็นของจริงเฉยเลยนะ ไปลูก เล่นตัวน้องก่อนแล้วกัน คนอื่นค่อยว่ากันครับ อุ้ยป๊าป๊าอยู่ๆก็มีสัตว์ประหลาดใต้เตียงอีกแล้วค่ะป๊าป๊าช่วยหนูด้วยค่ะป๊าป๊า ตายแล้วจะนอนดีๆไม่ได้ ไอ้พวกนี้นี่ คุณพ่อช่วยหน่อยค่ะป๊าป๊า มีหมึกค่ะ ได้เลยเดี๋ยวพ่อจัดการให้ เฮ้ยไอ้หมึกบ้าแกทำฉันดูแย่ ไม่ชอบเลยค่ะ ไม่ชอบเลยอ่ะ หาข้าวกินกันดีกว่าค่ะทุกคน เปิด กินพุดดิ้งละกัน พุดดิ้งของหนูมาแล้วค่ะ พุดดิ้งแสนอร่อย พุดดิ้งแสนอร่อย รสชาติน่าจะอร่อยมากๆเลย กินเสร็จแล้วก็ทำการบ้านด้วยดีกว่านะ แล้วก็นอนพักบ้านต้นไม้น่าจะดีกว่าค่ะ ไป เล่นตัวน้องยาวๆเลยค่ะ วิใกล้ง่วงนอนแล้วเหรอ นอนหน่อยแล้วกันเนาะ วันนี้วันอะไร วันนี้วันอังคาร โอ้ ฉันต้องไปเรียนแล้วนี่นะ หรือว่าฉันต้องไปเรียนจริงๆนะ นี่จะ8 โมงแล้ว ต้องเตรียมตัวให้พร้อม ไปเรียนกันดีกว่าน้องสาว เดี๋ยวรอน้องกลับมาอีกทีนึงแล้วกันนะครับ น้องสาวกลับมาแล้ว รู้สึกมีความสุขไหมจ๊ะ นอนพักสักหน่อยแล้วกันนะน้องสาว อุตส่าห์กลับมาบ้านแล้ว พักสักหน่อย พักสักหน่อยนะ เรียนมาหนักพี่เข้าใจ แล้วเฟรมมันตกอีกแล้วนะ <laughs> อ่ะคุณแม่ทำไมไม่ไปทำงานครับ อ่ะตื่นได้แล้วครับคุณน้องสาว ได้เวลาอึครับ อาบน้ำเล็กน้อย ไปหาอะไรเล่นดีกว่าค่ะ ปั่นจักรยานดีกว่าว่างๆ แล้วใครมาหน้าบ้านเนี่ย เพื่อนเหรอ เจเด็ดสวัสดีคุณเจเด็ด มาทำอะไรคะเนี่ย 3 ทุ่ม 4 ทุ่มมาหน้าบ้านเฉยเลย โทษทีนะ ฉันยังไม่ว่างน่ะ ว่าไงน้องหมา สกปรกอีกแล้ว ต้องให้คุณพ่อคุณแม่เขาไปทำความสะอาดให้ อาบน้ำให้น้องคิว ส่วนเราก็อุ๊ย คนอยู่ไหนอะเอาคนหาย คนหายมีแต่จักรยาน นานี้ น้องหาย น้องหายไปไหน ตัดอีกทีน้องหายไปเลย น้องกลายเป็นอย่างนี้ได้ยังไงนี่ มันไปไม่ได้ น้องกลายเป็นผีไปแล้ว เฮ้ย นี่มันไม่ใช่คงนี่ ใครให้เข้ามาเนี่ยเอ้ย น้องหายตัวได้ เป็นไปได้ยังไง น้องกลายเป็นผีไปซะแล้ว หนานี่คุยเลยนะ ให้น้องไปนอนพักแล้วกัน สงสัยต้องเป็นวันเสาร์อาทิตย์อะเอ้ย น้องกลับมาแล้ว พอจะไปนอนก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับผม บักอะไรครับเนี่ย อันตรายชิบเองเลย หรือเราจะ หยุดพักสักวันหนึ่งไหมลาหยุดสักวันหนึ่งแล้วกันน้องสาว ลาหยุดพักร้อนนักเรียน สักวันหนึ่งครับ สักวันหนึ่ง คุณพี่สาวครับ อาบน้ำเสร็จแล้วขออนุญาตอาบน้ำต่อนะครับ รีบอาบน้ำนะครับ วันนี้จะอึแล้วครับ ออกไปหน่อยได้ครับ เอ้ย จะมาจีบอะไรกันตรงนี้ในห้องนอนหนูนะป้าป๊ามาม้า ทำอะไรกับตัวนี้คะเนี่ย เฮ้ยหนูป่วย หนูป่วยเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ สงสัยหนูต้องกินยาค่ะป้าป๊า ตัวเลือก สั่งซื้อ มาร์กหน้าเหรอ มาร์กหน้าสักหน่อยแล้วกัน มาร์กหน้า รูปสัตว์1ชิ้นให้น้อง ดอกไม้อะไรรักษาโรคนี่ไง ซื้อไว้สัก2ขวดเผื่อไว้ละกันค่ะ เดี๋ยวรอน้องตื่นก่อนละกันค่อยว่ากัน เอาน้องตื่นซะแล้ว งั้นก็ดื่มเลยค่ะ มาร์กหน้าด้วย ใช้แผ่นมาร์กหน้าของสัตว์ กินแล้วรู้สึกสดชื่นค่ะ เหมือนใหม่เลย อุ้ยหน้ากากเสือน่ารักที่สุด คนอะไรน่ารักอย่างนี้หน้ากากเสือของฉัน เสือหรือแมวก็ไม่รู้เนี่ย มานอนพักก่อนนะสาวน้อย เทศกาลฤดูหนาวถึงแล้วเหรอเนี่ยไวจัง แปลว่าซันต้าใกล้มาแล้วสินะ รอแป๊บนึงละกัน ตึงแล้วตึงแล้ว ค่อยสดชื่นขึ้นมาหน่อยนะ ว่าทำไมเฟรมมัน drop อีกแล้ววะเนี่ย เอาละหาข้าวกินกันค่ะ วันนี้กินพุดดิ้งเหมือนเดิมแล้วกันนะ อะไรอะ เอมี่ได้เข้าสู่ระยะกินยาก เอ้าซะงั้น ไว้สลับเด็กสินะ เดี๋ยวส่งคุณพ่อไปทำงานแป๊บนึงนะครับผม งานจิปาถะ ขึ้นย้ายเฟอร์นิเจอร์ ไป เอางานง่ายๆไป ไป คุณน้องสาวต่อครับ ทำอะไรกันดีน้องสาว ฝึกร้องเพลงแล้วกัน
La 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 la.
อ่ะพอก่อน หยุดร้องเพลงได้แล้วแม่สาวน้อย ไปปั่นจักรยานข้างนอกเล่นกันดีกว่านะครับว่ะ ชิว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 มาแม่สาวน้อยได้เวลาปั่นจักรยานเล่นครับ Let's go ขี่จักรยานไปรอบๆ วันนี้แดดไม่แรงมาก ไม่เหมือนประเทศไทย เอา ปั่นเสร็จแล้วเหรอ หิวข้าวซะแล้วอ่ะหาข้าวกินเล็กน้อยครับ อ่ะสดชื่นแล้ว อึซะหน่อย เอ้ยอย่าเล่นในน้ำตรงนั้น สกปรกนะไม่ดี ไม่ดีเลย โดนสาดน้ำเอา ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะผ่านเอ้ยเอาผ่านแล้วเหรอเนี่ยผ่านตอนไหนวะ <laughs> เอาผ่านแล้วก็ดีครับผมเหลือแค่ไปทำทักษะสติปัญญาถึงระดับ6ชิวๆครับ สวัสดีคุณซานต้าค่ะหนูของขวัญได้ไหมคะ
Yazip.
สวัสดีครับเป็นเด็กดีหรือเปล่าครับ เป็นเด็กดีค่ะ หนูมีอะไรจะให้ได้ค่ะคุณซานต้าโอ้จะให้อะไรซานต้างั้นเหรอครับ จริงๆแล้วซานต้าควรจะให้เด็กมากกว่านะ แต่หนูอยากจะให้ซานต้าบ้างอะค่ะจริงเหรอ งั้นซานต้าขอรับไว้แล้วกันนะครับน่ารักจริงๆเลยนี่เธอประดิษฐ์เองกันเหรอใช่ค่ะ หนูขอของซานต้าได้บ้างนะคะอยากได้ของขวัญบ้างใช่ไหมหรือเปล่า เด็กน้อยอ่ะฉันจะให้ของขวัญเธอนะเธอให้ฉันฉันก็ต้องให้เธอคืนรับไปสิขอบพระคุณมากค่ะ หนูอันนี้หนูชอบมากเลยอะค่ะ ได้เป็นตุ๊กตายุกิหายากขอบคุณคุณซานต้ารักที่สุดเลยค่ะ
Sardabula, Nusha, Astalo.
เอาละ พอแล้วไปนั่งดูดาวกันดีกว่าน้องสาวดูพระจันทร์ดูดาวดูดาวดีกว่านะ ไปค่ะ หนูจะดูดาว ไม่ใช่ดึงดาวนะจ๊ะดูดาวสักพักนะครับผมกว่าจะถึงระดับ6นะตอนนี้น้องก็ใกล้โตแล้วสินะ ผมไม่อยากรีบให้น้องโตเลยอ่ะอยากเล่นอะไรอีกเยอะเลยอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็ตั้งค่าก่อนครับตั้งค่าเกมอายุขัยของซิมปกติเต็มความอิสระมีอายุตามปกติซิมที่เล่น ไม่ เราต้องกดไม่ครับ เซฟบันทึกไว้หน่อย อยากเล่นกับน้องในระยะนี้ไปยาวๆก่อนแล้วกันถ้าอยากจะให้โตเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันครับผม วันนี้ดูดาวสนุกมากเลยเอาละกัปตันเอมี่ลงจอดแล้วจ้า อะไรแตกๆอีกแล้วโอ้ท่อแตกอีกแล้วคุณพ่อค่ะท่อแตก ไม่เป็นไรคุณพ่อคนนี้ซ่อมได้จะซ่อมให้ โอเคแล้วก็อัปเกรดซะหน่อยดีกว่า ก๊อกน้ำแข็งแรงอย่ามันพังง่ายไป ป้าวันนี้มีอะไรกินคะ วันนี้เดี๋ยวพ่อจะทำข้าวผัดนะครับรอสักครู่ได้ไหมจ๊ะ ไม่สักครู่แล้วค่ะนี่มัน6 โมงกว่าแล้วหนูต้องกินอย่างอื่นแล้วล่ะค่ะงั้นก็กินเค้กไปก่อนแล้วกันนะลูกนะเค้กเหลือๆได้ค่ะแต่อย่ากินเยอะนะเดี๋ยวมันอ้วนเหมือนพ่อเนี่ยเข้าใจแล้วค่ะคุณพ่อ กินเค้กกันค่ะทุกคน รสชาติต้องอร่อยมากแน่ๆเลยอ่ะ เค้กใครแล้วนั่น เหลือ5 ชั่วโมงหยิบมาก็กินไม่หมดเอาละ จานใครเหลือๆอย่าหนูเก็บขวาดให้นะคะทุกคน ชิวๆค่ะเสร็จแล้วข้าวผัดเสร็จแล้วลูกสาวกินป่ะครับเดี๋ยวไว้กินทีหลังแล้วกันค่ะตอนกลับบ้าน งั้นหนูขออนุญาตแปรงฟันล้างหน้าอะไรก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยว8 โมงเช้าหนูต้องไปเรียนแล้วอะนะ เดี๋ยวจะไม่ทันกันพอดี หนูไปเรียนก่อนนะคะทุกคน โอเคเข้าห้องน้ำแล้วก็ล้างมือด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวสกปรก ได้เวลาตื่นแล้วครับลูกสาวปะไปส่องดงส่องดาวกันต่อดีกว่าครับผมป้า ทักษะกันต่อจ้า let's go ไหนดูดาวต่อสิ วันนี้ดาวก็เยอะเหมือนเช่นเคยเลยนะคะเนี่ย หูย สุโกยทาโนชิเนาะ ดูไปดูมาเริ่มหิวข้าวแล้วสิอ้าว quest เสร็จแล้วอย่าแวะห้องน้ำกันก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวดูสิ เอ้าเสร็จหมดแล้วเหรอเอมี่เพิ่งบรรลุฝันวัยเด็กของเธอเรียบร้อยแล้วที่อยากจะพัฒนาทั้งกายและใจให้ทำงานร่วมกันได้อุปนิสัยที่ได้รับ Headstrong ตัวชี้วัดอารมณ์มีสมาธิและมั่นใจจะอยู่ได้นานขึ้นนะครับผมเย่จัดงานอย่างอื่นกันต่อครับ นี่อะไรดีนะจัดงานเลี้ยงข้างคืนก็น่าสนใจนะ แกนนำเล่นสนุกอัจฉริยะสร้างสรรค์เอานี้ก่อนแล้วกันอันนี้ของคุณพี่ยังทำไม่เสร็จคุณพี่โตก่อน งั้นเก็บอันนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวซิมีทำอะไรบ้าง มีเล่นสมมติในบ้านต้นไม้1ครั้งแล้วก็ทักษะความคิดสร้างสรรค์ในระดับ3โอ้สบายค่ะ ก่อนจะไปเล่นก็หาข้าวกินก่อนนะวันนี้ไปกินข้าวผัดของคุณพ่อดีกว่าเขาอุตส่าห์ทำมาให้ลืมกินเลยค่ะ ข้าวผัดของคุณพ่อต้องอร่อยมากแน่ๆเลยอู้ รู้สึกอี หนูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย อ่ะไม่กินก็ต้องกินเถอะนะนี่อยู่บ้านอย่านิ่งดูดายต้องเก็บกวาดขยะค่ะ เอาละอุ๊ยแถวนี้ ใบไม้เยอะจังเลยนะ ฉันอยากจะซักผ้าบ้างจังอ่ะแต่ไว้ก่อนดีกว่า ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจอยู่หรือเปล่าคะ บ้านฉันต้องสะอาดสุดสวยงดงามแน่นอนวันนี้จะทำอะไรกินดีนะวันนี้ต้องดูดฝุ่นด้วยนะลืมไปเลยนะ แหม ต้องเก็บกวาดให้เรียบร้อยอันนี้ก็ใช้ได้นะอ้าวเสร็จแล้ว ต่อไปครับผมทักษะสติปัญญาถึงระดับ3แล้วก็ดูดาวโอเคจัดไปดูดาว ไปเปลี่ยนไปดูดาวค่ะ ดูแล้วดูอีกดูทั้งวันค่ะเสร็จแล้วต่อไปครับผมนอนหลับในบ้านต้นไม้ในเวลา6ชั่วโมงทักษะความคิดสร้างสรรค์ถึงระดับ6ว้าว งั้น นอนในบ้านต้นไม้ก่อนละกัน เสร็จแล้วค่ะครบกำหนดแล้วเสร็จไปอีกหนึ่ง quest อัจฉริยะสร้างสรรค์อ่ะไปกันต่อครับ มากันต่อที่แกนนำแสนสนุกครับผมแกนนำเล่นสนุกสิโอเค อุปนิสัยที่เราจะได้ก็จะเป็นอุปนิสัยนี่นะครับผม Perk Animal อันเก่ามันเป็นอะไรนะได้เป็น Idea Person เลือกอะไรย่ำด้วยความร่าเริงบนสระน้ำพุ แล้วก็ทักษะกลไกกล้ามเนื้อถึงระดับ3โอ้ชิวๆค่ะเอาตื่นก่อน งานก็ต้องเล่นเกี่ยวกับเรื่องตลกสินะอ๋อได้เลย มุกตลกมุกตลกมาเลยจ้า แต่ละครั้งหนึ่งมีเด็กสาวน่ารักน่ารักทำตัวตลกต่อหน้าพ่อนี่คนนี้ไงนะจ๊ะ ใช่ไหมป๊าป๊าก็ชอบอยู่นะจ๊ะอาจจะไม่ตลกมากแต่พ่อก็ชอบนะ ตอนนี้หนูร่าเริงสุดๆไปเลยล่ะ หนูพร้อมแล้วสำหรับการเล่นน้ำพุนั่น ไปค่ะ ตอนนี้หนูร่าเริงสุดๆแล้วปะพร้อมไปเล่นน้ำแบบร่าเริงสุดๆปะพยานมี ปะเล่นน้ำกันต่อค่ะ เล่นน้ำมาทั้งชุดอย่างเงี้ย หนูไม่กลัวค่ะ นี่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 เสร็จแล้ว เป็นเพื่อนกับซิม3ซิมที่ซิมวัยเด็กแล้วทำคำสั่งสังคมหมวดเป็นมิตร หรือตลกขบขันเพิ่มความสัมพันธ์ โอเค3คนเลยนะ เด็กเรามีบ้างหรือเปล่าวะ น่าจะมีอยู่2คนมั้งถ้าจะไม่ผิด มีเด็กอยู่2คน เอาพวกนี้ก่อนแล้วกัน ส่งความร่าเริงไปหา แล้วก็ชวนมาเล่นที่บ้าน นั่นแหละ สิ่งที่เราต้องการ แล้วก็ไปหาเด็กแนวเดียวกันเพิ่มครับผม ไม่ยากใช่ไหมล่ะ เสร็จแล้วเหรอ ต่อไปก็ขี่จักรยานไปเวลา4ชั่วโมง ว้าว สบายสบายนะทุกเธอเฮ้ย คุณเพื่อนพามาเล่น New Crash Park เหรอ ไปสิคะไปเลย เดี๋ยวฉันไปเป็นเพื่อนด้วยนะ เดี๋ยวว่าจะไปปั่นจักรยานเล่นด้วยล่ะแก มาแล้ว อุ้ย ที่นี่สินะ เพื่อนอุตส่าห์ชวนมาเที่ยวนะ เฮ้ย มนุษย์หมาป่ามันจะกัดหนูไหมคะเนี่ย หนูกลัวจังเลยอ่ะ เอ้า ไม่นะกำไลแห่งเพื่อน มันขาดแล้วว่า สงสัยต้องทำใหม่ อ่ะ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่า ขี่จักรยานเราไปรอบๆก่อนละกัน เธอน่ะมีจักรยานได้หรือเปล่า ฉันไม่มีเลยอ่ะ หรอ มันก็ไม่เป็นไรนะ ให้พ่อซื้อให้ใหม่สิ ก็น่าสนใจนะ อุ๊ย คนนี้ใครอ่ะ เอลซ่าเหรอ อย่างนี้ต้องทักทายอย่างตลกขบขัน หาเพื่อนเพิ่มซะหน่อยดีกว่า หวัดดีคนพวกเธอ เธอเป็นคนแถวนี้หรือเปล่าอ่ะ เปล่าอ่ะ พอดีเพิ่งมาที่นี่ใหม่ๆอ่ะนะ งั้นเหรอ ฉันชื่อเอลซ่านะ ฉันชื่อเอมี่ ยินดีที่รู้จักนะจ๊ะ อ่ะ สนิทกันเยอะๆนะจ๊ะ เย้เย้เย้โอเค ฉันว่าเราคุยกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวฉันขอปั่นจักรยานเล่นก่อนละพวกเธอ เจอกันนะ บ๊ายบุย เราต้องปั่นจักรยานเป็นเวลา4ชั่วโมง ฉันทำได้ปะไปก่อนนะพวกเธอ ปั่นจักรยานเล่นแป๊บ อุ้ย ยกล้อสุดเท่ค่ะ ไอ้ลูก ยกล้อได้เท่มาก นี่ มีบีบแตรด้วยค่ะ ปี๊บปี๊บ นี่กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย ปั่นมาทั้งวันแล้วเนี่ย เสร็จแล้ว พอละกลับบ้าน อธิษฐานสำเร็จอีกหนึ่งขั้นนะครับผม แกนนำเล่นสนุก ได้เป็น Park Animal อันสุดท้ายก็จะเป็นนี่ฮะ น่าจัดงานเลี้ยงค้างคืน อุปสรรคที่ได้จะเป็นเจ้าภาพมากประสบการณ์ เหลือสุดท้ายละ เลือกไป ไหนดูสิ ให้ทำอะไรบ้าง ต้องมีทักษะสังคมถึงระดับ3 แล้วก็เข้าร่วมงานเลี้ยงค้างคืน ค่อยว่ากัน ถ้างั้นเดี๋ยวพากลับบ้านก่อน เหลืออันสุดท้ายแล้ว ต่อไปให้ไปเล่นลูกเสือบ้างดีกว่าน้องสาวนะ น่าจะดี กลับมาแล้ว โอ้ยที่นี่ยังตกอีกเหรอเนี่ย เอาละอาบน้ำแล้วก็ไปนอนกันดีกว่า เอาท้อแตกคุณพ่อ ซ้อมหน่อยครับ เอาละกดที่อะไรนะสังคม แล้วก็วางแผนมาค้างคืน กับเด็กๆ ค้างคืนกี่วันดี คืนเดียวก็พอแล้ว ชวนเพื่อนๆมาครับ ไม่รู้จะมาเปล่า พร้อมที่จะเริ่มค้างคืนตอนนี้เลยไหม นี่น่าจะเป็นการยุติทุกงานอีเวนท์ที่กำลังเนินอยู่นะ ใช่แล้ว เริ่มเลย เพื่อนๆมาแล้ว อุ๊ย มันเอากระเป๋ามาด้วยแฮะ กระเป๋าเดินทาง เชิญเลยคุณน้องสาว คุณเพื่อน ว้าว กระเป๋าพร้อมใจพร้อม เรามานอนกันดีกว่านะทุกคน เชิญเชิญเชิญ มาค้างคืนด้วยกันครับ เอ้า ลูกๆของลูกสาวมาแล้วสินะเนี่ย เจอเลยครับแม่เจอเลยครับ มา นอนได้นะจ๊ะ ให้ฉันช่วยหยิบกระเป๋าไหมจ๊ะ อ๋อไม่เป็นไรแต่เธอ เอาวางได้เลยนะ เดี๋ยวฉันช่วยวาง มาแล้วทั้ง3คน เชิญจ้า เชิญจ้า เข้ามาเลย เพื่อนๆ เพื่อนๆของฉันมาแล้ว เชิญเลยเชิญเลย มาค้างคืนกันนะ เรามาเล่นให้สนุกสุดเหวี่ยงมาเลยวันนี้นะคะ เชิญเลยเพื่อนสาว มาเลยมาเลย มามามา เราต้องทำอะไรบ้างอะถ้าค้างคืนอะ เข้าร่วมงานเลยค้างคืน เข้าร่วมแล้ว เล่นอะไรกันดีอะบ้านต้นไม้ไหม บ้านต้นไม้แล้วกัน เดินมาที่นี่ด้วยกันดีกว่านะทุกคนนะ มาเล่นบ้านต้นไม้ด้วยกันดีกว่า ไป let's go let's go let's go ทำอะไรต่อดีนะ เล่นบ้านต้นไม้ เล่นบ้านต้นไม้ละกัน เล่นสมมติกับทุกๆคนเลยได้ไหมเนี่ย เล่นเกี่ยวกับโจรสลัดละกัน อ่ะ เล่นด้วยกันได้ไม่หมดแฮะ ได้แค่2คนเท่านั้นสินะ เล่นสมมติ มาเล่นกัน มาเล่นกัน โจรสลัดมาแล้วค่ะ สนุกไหมทุกคน ฉันคิดว่าทุกคนน่าจะสนุกนะ กับข้าวก็มีให้กิน เพลงก็มีให้ฟังเว้ยแต่คอมเสีย เพื่อนฉันเล่นจนคอมเสียเลยเนี่ย จอฟ้าเลยค่ะ ไม่เป็นไร ให้คุณพ่อซ่อมให้ คุณพ่อซ่อมได้ครับ นี่เลยคุณพ่อซ่อมให้ แจ้งเตือนวิกฤตวัยกลางคน เกิดอะไรขึ้นวะ วิกฤตวัยกลางคนมีด้วยเหรอเนี่ย ต้องการใช้ชีวิตอย่างสร้างสรรค์ สตาร์ท ทำงานไม้เป็นเวลา 5 ชั่วโมง เขียนหนังสือ1เล่ม What the heck มีอย่างนี้ด้วยเหรอ ไม่เคยเจอ เคยเจอก็ตอนนี้แหละ วิกฤตวัยกลางคน อย่างนี้ก็ได้เหรอ ถ้าสมมติเราไม่ทำอ่ะ จะเกิดอะไรขึ้นนะ นี่คือปณิธานช่วงข่าว ทำตามความต้องการชีวิตเพื่อทำให้วิกฤตวัยกลางคนสั้นลง สามารถดูระยะของเวลาวิกฤตวัยกลางคนได้ที่ตัวละครซิมชี้วัดอารมณ์ วิกฤตวัยกลางคนความต้องการชีวิตแต่ละอย่างนั้นไม่จำเป็นต้องทำ และเมื่อทำสำเร็จจะมีอันใหม่มาแทนที่ งั้นก็เอาเป็นเขียนหนังสือแล้วกันเนาะเขียนหนังสือแล้วกันไม่จำเป็นต้องทำหมดมาอย่างนั้น เดี๋ยวมาปัดมาเล่นคุณแม่ก่อนแล้วกันคุณแม่ร็อกซาด้าเขียนหนังสือต่อเนี่ย แล้วยังเขียนไม่เสร็จเลยหนังสือที่เหลือเขียนหนังสือต่อค่ะคุณสาวฉันเชื่อว่าเธอทำได้ร็อกซาด้า วัยกลางคนอย่างเธอไม่ธรรมดาแน่นอนกว่าจะเขียนหนังสือเสร็จผมคิดว่ามันนานมากๆเลยนะ ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะฮะ เสร็จแล้ว โหย เหมือน quest มันจะเยอะแต่ก็ไม่ใช่โอเคเสร็จแล้วครับผม นี่เราต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเหรอเยอะเหมือนกันนะเนี่ยขายงานภาพ3ภาพให้กับนักสะสมหรือหอศิลป์ มีแค่คนเมียด้วยนะที่เป็นวัยกลางคนที่กำลังแบบเข้าวิกฤตอยู่ แล้วเพื่อนมันจะกลับบ้านเมื่อไหร่วะเนี่ยหรือต้องรออีกคืนนึงถึงจะกลับกัน อ้าวเพื่อนกลับแล้วไปก่อนนะบ๊ายบายเจอกันใหม่เอ้าแล้วกระเป๋ายังอยู่เลยอ่ะแม่กระเป๋าไปด้วยล่ะ ทำแบนเนอร์เพิ่มสักหน่อยดีกว่ากำไรแห่งมิตรภาพ พอดีว่าอันเก่ามันขาดแล้วนะ ทำสีไหนดีสีนี้ละกัน เดี๋ยวรอน้องตื่นสักแป๊บนึงแล้วกันนะครับ เด็กๆก็ปล่อยให้เล่นกันไปก่อน เพื่อนของน้องสาว สวัสดีเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่กันเหรอก็เล่นกันอยู่แหละแล้วเธอทำอะไรอ่ะฉันกำลังทำแบนเนอร์สำหรับมิตรภาพนะว่าเธออยากได้บ้างวะล่ะก็อยากได้นะแต่เราต้องสนิทกันมากกว่านี้น่ะ จัดไปแล้วเธอจะให้คนไหนเหรอ ฉันคิดไว้แล้วล่ะว่าจะให้คนไหนดีให้พูดหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ ก็มีบ้างอะนะหิวข้าวจังเลยอะหาข้าวกินดีกว่าป๊าป๊าไม่ข้าวเหลือไหมคะมีครับลองไปดูได้เอ้าไหนละข้าวล่ะคะโอ้โดนจะโดนแย่งหมดแล้วนะเนี่ยไม่เป็นไรป๊าป๊าทำให้ใหม่นะครับวันนี้ทำซีซ่าสลัดให้แล้วกันนะ กับข้าววันนี้เอาเราเสร็จแล้วสาวๆมากินข้าวกันได้เดี๋ยวพ่อเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วกันนะ เด็กๆอาจจะไม่ชอบผักสงสัยต้องทำเพิ่มให้ เดี๋ยวจัดให้ครับเป็นนี่ละกันยองกี้ผัดฟักผักน้ำเต้า เสร็จแล้วกับข้าวของเด็กๆ2จาน2เมนู กินให้อร่อยนะจ๊ะวันนี้เราน่าจะใกล้นี่แล้วครับผมเราใกล้สนิทมากขึ้นแล้วผู้คนนี้น่ารักจริงๆ อย่างนี้ต้องจีบไว้ดีแล้วล่ะนะตีก้น ชนตูด เป็นเพื่อนสนิทได้หรือยังนะ น่าจะใกล้แล้วล่ะ แบนเนอร์ส่งแบนเนอร์ให้ยัง แลกกำไรได้แล้วเจเน็ต เอาล่ะเจเน็ตฉันมีอะไรจะให้ด้วยหน่อยนะเอาอะไรเจเน็ตนี่กำไรของมิตรภาพเย้ กำไรของมิตรภาพของเพื่อนกันเพื่อนกันตลอดไป friend zone นะ เย่ได้เพื่อนสนิทคนหนึ่งนะแล้ว ของเพื่อนก็มีเหรอเนี่ยแบนเนอร์ของเพื่อนรักจากเจเด็ดสุดเกย
Larnoy Slosh.
เอาล่ะเดี๋ยวพาน้องไปนอนก่อนละกันนะนี่ผ่านมาคืน2คืนแล้วนะไอ้พวกนั้นยังไม่กลับบ้านอีกเหรอพวกเพื่อนผมว่าผมปักไว้แค่คืนเดียวเองนะเบิ้ลช่องไม่กลับกันพวกนี้เนี่ยต้องรออีกกี่คืนอ่ะเพื่อนๆเริ่มกลับบ้านยังนี่หว่ากระเป๋ามันยังอยู่กันเลยไม่กลับบ้านกันเลยยังไงพวกแก โอเค ผมคิดว่า quest มันไม่เสร็จสักทีอะครับผม การเข้าร่วมงานค้างคืนอะหรือว่าเพื่อนมันต้องชวนวะผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันอะโอเค ถ้างั้นน่าจะได้เวลาพักแล้วนะครับผม น้องก็ <laughs> สกปรกมาเยอะแล้ว เดี๋ยวพักกันก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเข้ามาเล่นกันไต่นะครับผมสำหรับ The Sims 4นะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับปะนอนกันดีกว่านะพี่สาว นอนกันนอนกัน บ๊ายบาย